สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ช่องฮักนะอีสานนะคะ มื้อนี้พามาเบิ่งทุเรียนอายุสี่ปีเพิ่นค่ะพี่น้อง สวนอยู่จังหวัดจันทบุรีนะคะ ถ่ายแบบไกลๆให้เบิ่งพี่น้อง เป็นทรงพีระมิดงามงาม ออนซอนทุเรียนเขาเจ้าแหม เบิ่งแหน่สุดยอด เข้ามาเบิ่งงานในสวนทุเรียนค่ะมื้อนี้ งามค่ะพี่น้อง สี่ปีแต่ว่าเพิ่นบ่ทันได้ อั่น เอาหมากเอาหน่วย เพิ่นรอให้อายุครบห้าปีก่อนเพิ่นจั่งเอา ทางจันทน์นี่ส่วนมากเพิ่นสิรออายุให้ครบห้าปี มันเป็นดอกเขาเจ้าก็ เขาเจ้าก็เอาถิ้มเด็ดออก เด็ดถิ้มหมดพี่น้อง เบิ่งแหน่ล่ะงามบ่ ถามเขาเจ้าว่าเป็นหยังเขาเจ้าคือบ่เอาดอกเอาหน่วย เพิ่นบอกว่าคันเอาไวแล้วต้นมันสิโทรม อายุของเพิ่นสิบ่ยาว เราก็สิจำไว้เนาะพี่น้องเนาะ เบิ่ง โอ้ งามคัก